ทีมชาติอังกฤษโชว์ฟอร์มโหดกดทีมชาติอิหร่านไปถึง 6 ลูก และมีหวังอาจเข้าถึงรอบชิงและมีโอกาสได้แชมป์โลก โดยระบบวิธีการเล่นของทีมชาติอังกฤษนั้นจะพามีโอกาสคว้าแชมป์โลกได้ยังไงไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย อีคิว ซัคเกอร์เทิร์ฟ คิดถึงหญ้าเทียม คิดถึงเรา
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับก็วันนี้นะครับผมแอนฟิลหัสดินสุโกกีนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับก็วันนี้ก็จะมารายงานนะครับผลการแข่งขันและก็รูปแบบการเล่นกลยุทธ์แทคติกนะครับของรายการฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์รอบสุดท้ายนะครับโดยเฉพาะในแมตช์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงในกรุ๊ป B ระหว่างทีมชาติอังกฤษและทีมชาติอิหร่านโอ้โหสกอร์ผลออกมานี่คือ ทีมชาติอังกฤษนะครับชนะทีมชาติอิหร่านไปถึง6-2ด้วยการทำประตูของจูดเบลลิงแฮม บูยาโกซาก้าถึง2ประตูราฮิมสเตอร์ลิงมาคัสแรชฟอร์ดและรวมไปถึงแจ็คกรีลิชนั่นเองนะครับก็ทำไมอังกฤษในปีนี้ถึงโชว์ฟอร์มออกมาได้โหดมากขนาดนี้แตกต่างจากฟุตบอลโลกในรอบที่แล้วและฟุตบอลยูโรในปีล่าสุดด้วยครับก่อนอื่นเรามาพูดถึงกลยุทธ์และแท็กติก line up หรือว่าระบบวิธีการเล่นของทั้ง2ทีมทั้งทีมชาติอังกฤษและทีมชาติอิหร่านกันเลยครับก็ทางฝั่งสีแดงนี่นะครับที่ผมวาง mark เอาไว้นะครับก็จะเป็นทีมชาติอิหร่านนะครับและสีน้ำเงินก็จะเป็นของทีมชาติอังกฤษก็เรามาดูนะครับ line up นะครับ11ตัวจริง หรือว่าเป็น line up การยืนระบบการเล่นของทีมชาติอิหร่านเนี่ยจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับถ้าเถิดในช่วงของการเล่นเกมรับเนี่ยก็จะลงมาเล่นระบบ 5-3-2 นะครับในส่วนของทีมชาติอังกฤษนะครับก็จะมายืนในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งในส่วนของเกมรุกและเกมรับก็จะยืนในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันนะครับเอาล่ะเรามาพูดถึงกลยุทธ์ของทีมชาติอังกฤษกันก่อนดีกว่าโดยทีมชาติอังกฤษนะครับเวลาเล่นเกมรุกนะครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยก็จะใช้มิดฟิลด์ตัวรับนะครับทั้ง2คนเนี่ยอาจจะทำการบิวอัพนะครับเป็นบอล possession นะครับจะมีการเล่นบอลกับพื้นนะครับครอบครองบอลมีโอกาสเข้าทำก็เข้าทำแต่ในบางครั้งก็อาจจะสลับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวเดียวก็ได้ แต่จุดสำคัญก็คือเมื่อพาบอลไปสู่แดนที่2นะครับก็จะใช้ทางฝั่งขวานะครับหรือใช้ทิปเปียเนี่ยดันฟูลแบ็กหรือว่าดันทางฟูลแบ็กเนี่ยทางฝั่งขวาเนี่ยขึ้นไปสูงนะครับและก็จะใช้ปีกทางฝั่งขวาเนี่ยหรือว่าบูยาโกซาก้าเนี่ยหุบเข้ามานะครับในระหว่างพื้นที่ half space หรือว่า ตำแหน่งการยืนระหว่างวิงแบ็กและเซนเตอร์ฮาฟฝั่งซ้ายของทีมชาติอิหร่านนั่นเอง ส่วนในทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นลูคชอนะครับซึ่งมีความฟิตและความแข็งแรงอย่างมากนะครับซึ่ง เห็นได้ชัดเลยว่าวิ่งขึ้นลงตลอดทั้งเกมในการร่วมเล่นหรือ support ซึ่งทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะใช้ปีกทางฝั่งซ้ายหรือว่าราฮิมสเตอร์ลิงนะครับทางออกมาสุดเส้นแล้วก็ใช้ ลูคชอนะครับ วิ่งตัดเข้าในหรือในบางครั้งนะครับก็จะมีการสลับบ้างนะครับโดยกลยุทธ์แทคติกของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ ฝั่งไหนที่ปีกทางแบ็กจะหุบวิ่งเติมเข้าไปข้างในแต่ถ้าฝั่งไหนเนี่ยแบ็กหุบเข้าไปข้างในเนี่ยปีกจะถ่างออกมาด้านนอกนะครับแล้วก็จะใช้หน้า3ตัวนะครับหรือว่าใช้ปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยคอยยืนกด หลัง5ของทีมชาติอิหร่านเอาไว้นะครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่หน้าลายระหว่างกองหลังและกองกลางนะครับจึงทำให้มีพื้นที่เนี่ยในการจ่ายบอลและลงมา support ร่วมเล่นเนี่ยในพื้นที่หน้าลายได้อย่างดี หรือในบางครั้งนะครับก็จะใช้ปีกทั้งสองข้างนี่แหละครับขยับลงมานะครับหรือหุบเข้ามาในพื้นที่ half space ก่อนและขยับลงมาข้างล่างเพื่อรอรับบอลแล้วก็ support บอลนะครับจากมิดฟิลด์ตัวรับหรือมิดฟิลด์ตัวรุกทั้ง2ตัวและหลังจากนั้นก็จะใช้หน้าเป้านะครับเบอร์9หรือแฮร์รี่เคนเนี่ยคอยวิ่งหาพื้นที่นะครับหลังลายเพื่อจะเก็บบอลแล้วก็พาบอลไปสู่แดนสุดท้ายและเข้าทำประตูนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่นะครับวิธีการเข้าทำของทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็จะใช้วิธีการถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างระหว่างพื้นที่ half space ที่มีปีกเนี่ยทั้งสองข้างอีกฝั่งหนึ่งคอยยืนอยู่ระหว่างพื้นที่ half space และอีกฝั่งหนึ่งที่ยืนถ่างอยู่ทางข้างนอกแล้วก็ใช้วิธีการโจมตีจากทางด้านข้างนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ในผลการแข่งขันนะครับว่าลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะ เป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ และในส่วนของเกมรับของทีมชาติอังกฤษนะครับต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นเกมรับที่ดุดันนะครับและแข็งแรงมาก โดยต้องยอมรับนะครับว่า squad หรือว่าคุณภาพนักเตะของทีมชาติอังกฤษเนี่ย คุณภาพสูงมากนะครับไม่ว่าจะในเรื่องรูปแบบของความเร็วความแข็งแรงความเข้าใจในระบบรูปแบบกลยุทธ์แท็กติก หรือรวมกระทั่งไปถึงเทคนิคเฉพาะตัวที่มีความสามารถทำให้การพาบอลจากแดนที่1แดนที่2ไปสู่แดนที่3เนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ โอเคเรามาพูดถึงเกมรับกันดีกว่าโดยเกมรับของระบบทีมชาติอังกฤษนะครับก็จะรับแดนบนนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็จะทำการ pressing ของทีมชาติอิหร่านด้วยโดยระบบรูปแบบการ pressing นะครับก็ผมก็ได้เปิดเอฟเฟกต์หรือว่ากระดานแท็กติกโชว์ไว้แล้วนะครับก็ระบบจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทีมชาติอิหร่านอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในช่วงบิวอัพหรือในช่วงเกมรุกเนี่ยจะมาในระบบ 3-5-2 ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะใช้นะครับหน้าเป้านะครับหรือแฮร์รี่เคนเนี่ยในช่วงบิวอัพจากผู้รักษาประตูของทีมชาติอิหร่านเนี่ย ก็จะใช้ทำการ ใช้แฮร์รี่เคนนะครับหรือเบอร์ 9เนี่ยกำหนดทิศทางในการ pressing ว่าจะ press บังคับเล่นไปทางฝั่งไหน ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยปีกทั้งสองข้างก็จะเห็นว่า จะยืน กดไว้ในแดนบนและปิดช่องทางการจ่ายบอลหรือว่า passing line ระหว่างมิดฟิลด์ตัวรุกและเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งสองข้างและในขณะเดียวกันนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยหรือเบอร์ 10เนี่ยก็จะทำการ man marking มิดฟิลด์ตัวรับของทีมชาติอิหร่าน ในขณะเดียวกันมิดฟิลด์ตัวรับของทีมชาติอังกฤษนะครับอย่างที่เห็นในภาพเบอร์ 6 กับเบอร์ 8 นะครับก็จะทำการ man marking หรือ cover มิดฟิลด์ตัวรุกของทีมชาติอิหร่านทั้ง 2 คน ในกรณีว่าถ้าหากจ่ายหลุดมาได้ก็จะสามารถเข้าบอลได้อย่างรวดเร็ว และเซนเตอร์แบ็กทั้งสองข้างนะครับของทีมชาติอังกฤษก็จะ man marking หน้าเป้าทั้ง 2 ตัว โดยการ pressing ของทีมชาติอังกฤษนะครับก็จะทำการบีบออกไปทางด้านข้างนะครับเมื่อบอลถ่ายออกไปทางวิงแบ็กแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างนะวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วแล้วก็อ่านตัดบอลนะครับและทำการ transition นั่นเอง และในส่วนของ transition นะครับจากรับเป็นรุกและจากรุกเป็นรับของทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าปีนี้เนี่ยน่ากลัวมากนะครับ transition จากรับเป็นรุก หรือว่าจากรุกเป็นรับหรือว่า counter pressing เนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและพร้อมเพรียงกันอย่าง 100% มาก ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยทีมชาติอังกฤษเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรามาพูดในส่วนของทีมชาติอิหร่านดีกว่า ทีมชาติอิหร่านนะครับก็จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับก็รูปแบบการเล่นก็จะใกล้เคียงกับทีมชาติกาตาร์นะครับก็ระบบรูปแบบก็จะเป็นทั่วไปนะครับก็เมื่อได้บอลแล้วก็จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างและใช้บอลโยนยาวนะครับซึ่งอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากนักนะครับเนื่องด้วยจากคุณภาพนักเตะอะไรต่างๆซึ่งก็จะเห็นได้ว่านักเตะของทีมชาติอิหร่านนะครับใช้พละกำลังและแรงไปเยอะมากเนื่องด้วยจากระบบการยืนเนี่ย 3-5-2 หรือ 5-3-2 เนี่ยจึงทำให้มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะและกว้าง จึงทำให้เห็นได้ว่าช่วงท้ายเกมนะครับของทีมชาติอิหร่านเนี่ยจะแผ่วไปหรือว่าพลังงานในการเอามาใช้เนี่ยในช่วงหลังท้ายเกมเนี่ยจะหมดนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลภาพรวมนะครับว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยในณปัจจุบันนะครับชุดปัจจุบันมีกลยุทธ์แทคติกและรูปแบบการโจมตีอย่างหลากหลาย ซึ่งยอมรับว่าทีมชาติอิหร่านเนี่ยเนื่องด้วยจากการเล่นหลัง 3 ด้วยนะครับมีพื้นที่ในการแทงหรือในการจ่ายเนี่ยก็จะทำให้ง่ายต่อทีมชาติอังกฤษในการโจมตีหรือว่า transition จากรับเป็นรุกหรือแม้กระทั่งจากรุกเป็นรับด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลโลกปี 2022 กาตาร์ในรอบสุดท้ายกรุ๊ป B ระหว่างทีมชาติอังกฤษและทีมชาติอิหร่านนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบใจหรือว่าอยากจะให้กำลังใจนะครับหรือมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็อย่าลืมติชมแนะนำมาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย EQ Soccer Turf คิดถึงหญ้าเทียม คิดถึงเรา